รู ดูรูท่านผู้ชมนู่ รูอย่างใหญ่ เฮ้ยไม่โดนได้ไง โอ้ หลังแรกก็เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นหนูท้องขาว อันนี้เป็นกับอีเปอะนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้พามาดูกับดักโมดิฟาย นะครับพามาดูกับดักโมดิฟาย เหยื่อเป็นเหยื่อข้าวอ่อย นะครับเป็นเหยื่อข้าว สารผสมรำ ครับไม่รู้ว่ามันจะโดนไหม ไปดูหลังแรกโอ้ หลังแรกก็เรียบร้อยนะครับ อ่า เป็นหนูท้องขาว อันนี้เป็นกับอีเปอะนะครับบ้านเราหรือว่ากับบ้านผมเรียกกับฟ้าผ่า เพี้ยเลยนะครับเนี่ย โอ้ ใสสวยอยู่ครับท่านผู้ชม เอาหลังแรกเป็นกับฟ้าผ่านะครับ หมานแล้ว วางไว้นี่ เอา เดี๋ยวหลังดูหลังต่อไปนะครับท่านผู้ชม หลังนี้จะโดนไหม เป็นกับโม หลังนี้ไม่เข้าครับไม่มา ดูยังเหมือนเดิม หลังนี้ไม่มาเลย ดูหลังที่สามกันครับ หลังที่สามเป็นยังไง โอ้หลังที่สามก็เรียบร้อยครับ แต่เป็นหนูท้องขาวอีกแล้ว หนูท้องขาวอีกแล้ว ใส่หนูพุกใหญ่แต่หนูท้องขาวโดน เอา สองแต้มแล้วครับ <coughs> กับ <coughs> ใส่กับโดนแต่หนูท้องขาว เออเป็นยังไง เอาไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ดูหลังที่สี่กัน หลังที่สี่จะเป็นยังไงนะครับ จะโดนหรือเปล่า จะโดนหนูพุกไหม ไม่มาครับท่านผู้ชม ไม่มากินเลย ตอนใส่ให้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามาใส่ตอนกลางคืน ตอนค่ำแล้วมาใส่ค่ำ มาใส่มัน มืดละนะจะมืดละ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนใส่แล้วก็ไม้ให้ดู นะครับก็เป็นไม้ที่ผมใส่บ่วงนั่นแหละครับ ก็ลองเอากลับมาใส่ดูนะครับ เอาไปลุ้นกันหลังที่ ห้า จะโดนไหม อือหือ ไม่ลั่นครับผมลากกลับผมมา ขนาดนี้ไม่ลั่นได้ไง โอ้ย มาขุดดิน ขุดกิน แต่ไม่ลั่น เออ ไม่ลั่นได้ยังไง ดูรังที่หกกันครับ ดูขุยครับ รังที่หกไม่มากิน ดูขุยดูรอยหากิน ไม่เข้าเลย นี่ครับ นี่ขุย หนูใหญ่ครับ หนูพุกใหญ่ ไม่มา เอ๊ ถ้ากลับ เหล็ก ไม่ค่อยกินก็ จะ เอา ฝั่งทางนี้ผมไม่ได้ใส่บ่วงนะครับ เพราะว่าใส่ไม่หมด ไม้มัน ก็ทางวิ่งก็เยอะอยู่ แต่ว่าผมใส่หาใส่มันหาใส่ไม่หมดนะครับ <coughs> หาใส่ได้ไม่ครบ เพราะว่าเจอแล้วก็ใส่เจอแล้วก็ใส่ เจอทางแล้วก็ใส่เลย ผมก็เลยเอากลับเด็กมาใส่ฝั่งนี้ดูนะครับ ฝั่งที่ยังไม่ได้ใส่บ่วง <coughs> จะได้สองแต้มนี่บ่ โดนหนูพุกใหญ่ไหม หืม เรียบร้อย โอ้ยหนูท้องขาวอีกเช่นเคย มีตัวใหม่มาขุดกิน ขุดกินข้าวเนี่ย หนูเล็กเข้าก่อนครับท่านผู้ชมหนูท้องขาวเข้าก่อน ก็เลยไม่ได้ตัว ไม่เป็นไร ไม่ ก็ได้หนูท้องขาวอยู่ อ่ะสามแต้มครับ ก็ได้หนูท้องขาวสามแต้มเหลืออีกสามหลัง คงน่าจะเป็นหนู ท้องขาวเข้าก่อน จะได้อยู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว แถวหญ้าเนี่ยมีแต่รอย หนูทั้งนั้นนะครับ มีแต่ทางวิ่งของหนูทั้งนั้น ตามหญ้าหนาๆนี้ เราใส่ค่อนข้างจะยากเราต้องหา คลองวิ่ง เราต้องเปิดหญ้าเข้าไป การเปิดหญ้าก็อาจจะทำให้ หนูมันตื่นได้ นะครับ หนูมันระแวง เดี๋ยวดูหลัง นี้ ดูแล้วเหมือนจะนิ่ง นิ่งจริงๆครับ ไม่มาเลย ไม่มาเลย โอ้โห หลังนี้ใส่ปาก ปากรู ไม่โดนครับท่านผู้ชม เข้ามากินอยู่ไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรเข้ามากิน แต่ว่าปากรูครับ อืม ดู ดูรู ดูรูท่านผู้ชมหนู รูอย่างใหญ่ เฮ้ยไม่โดนได้ไง หนูพุกใหญ่ครับ หวยหนูพุกใหญ่ เหลืออีกหลังเดียว เหลืออีกหนึ่งหลังหนึ่งอัน อ่า หลังนี้ก็ ไม่โดนครับ น่าจะเป็นหนูท้องขาวเหมือนเดิม หนูท้องขาว หนูท้องขาวมากินก่อนมั้งนี่ ครับท่านผู้ชมผลงาน กับดักโมดิฟาย ก็เป็นหนูท้องขาว ทั้งสามตัวเลยนะครับกับดักโมดิฟาย เป็นเหยื่อข้าว ข้าวสารผสมลำครับ ก็ได้ไปสามแต้มกับสิบหลัง ไม่หมานนะครับไม่หมาน หนูพุกใหญ่เลย นะครับมีแต่ รูแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่โดนได้ไง โดน <coughs> พวกนี้ก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงค่อยไปลุ้นกันต่อนะครับ ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ